เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The Nerd Learner กันอีกครั้งนะครับ รอบนี้จะเป็นในส่วนของ Leadership Series ภายใต้ EP ที่ชื่อว่า Lead by Letting Go เป็นชื่อที่ติใช้จัดคอร์ส Leadership ละกัน เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมากับทีม Gofive ภายในของเราเองนะครับ ก็ 10 กว่าคนได้ที่มาเข้าร่วมงานนี้ แล้วก็ไม่ได้จัดอะไรแบบนี้มานานมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะครับในเชิงของ direction ภายในของตัวบริษัทเอง แล้วก็วิธีการทำงานก็คิดว่าสำคัญที่อยากจะสื่อสารให้กับทาง lead ของเราทราบอะไรอย่างเงี้ยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้วิธีการเนี่ยเราปรับเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตามชื่อเนี่ย lead by letting go ก็คือในบางครั้งเนี่ยถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คงต้อง let go บ้างเอ๊ะมันยังไงนะครับจะบอกว่ามันจี้จุดมากมันฮามากเพราะว่าตอนแชร์ของครึ่งเช้าเนี่ยนะครับเขาพูดประมาณแบบนี้แล้วในความหมายที่เขาพูดอะ let go เนี่ยมันก็หมายความว่าเป็นการยังไงครับ ให้เขา ลาออกหรือให้เขาออกจากบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็มาเล่นกับชื่อของคอร์สนี้ที่ว่า lead by letting go เป็นผู้นำในการปล่อยให้เขาออกนะครับก็เลยฮามากนะครับผมโอเคแต่ว่าคนฟังอาจจะไม่ได้ฮาไปด้วยก็มาดูกันละกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหัวข้อที่ติรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยเรื่องของ leadership เนาะจากประสบการณ์เนี่ยที่ติได้เข้าไป เรียนรู้คอร์สอบรมต่างๆแล้วก็ได้พบปะกับผู้คนอายุ 40 up 50 up หรือว่าคนที่มาเป็น mentor 60 up อะไรอย่างเงี้ยก็พบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีความ struggle ในทุกๆคนในฐานะที่เป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมี feeling ที่รู้สึกว่าก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีหรือทำได้ดีไม่พออะไรเงี้ยก็อยากจะบอกก่อนนะครับว่าในวันนี้เองตีเองก็ยังรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ยังมีอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยังมีมิติอยู่เรื่อยๆที่ก็รู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีแฮะเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้เรายังไม่ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังรู้สึกอยู่นะเปิดมาก็เลยเริ่มจากแบบเข้าประเด็นเลยนะครับก็เลยแชร์แบบอันนี้ขยำมาเองเนาะแบบว่า3สิ่งที่เราควรจะ let go ในฐานะผู้นำคืออะไรนะครับก็หยิบมา3เรื่องก่อนนะครับเลข3เป็นเลขมงคลสำหรับการจัดอบรมนะครับ 1 shield ก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องเลิกเป็นแบบเหมือนเป็นผู้พิทักษ์คอยปกป้องหน้าที่ของเราคือแบบเรียกว่าหัวหน้าเผ่าแล้วกันที่แบบมีหน้าที่แบบป้องกันปกป้องดูแลลูกเผ่าให้แบบปลอดภัยจากการโจมตี จากการลุกลานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบคอยดูแลทุกคนให้อยู่ดีมีดีไม่ได้รับการโจมตีใดๆแบบถ้ามีอะไรปุ๊บนี่แหละเราต้องเป็นคนที่ยื่นมารับผิดรับอะไรไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับเพื่อไม่ให้แบบน้องๆของเราโดนเนาะนี่คือหน้าที่ของชิวหน้าที่ของ protector ก็เลยบอกว่า เราต้องปล่อยบทบาทนี้ลงไปบ้างเราต้องให้น้องๆเนี่ยได้รับมือเองบ้างไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนแบบลูกในไข่เขาจะไม่มีแบบโอกาสได้เติบโตมาเลยอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของเราแบบไม่เป็นไรแบบมีเราปกป้องอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราเสร็จแล้วเนี่ยพอถ้ามันมากเกินไปมันก็เหมือนหลายๆองค์กรอ่ะมันก็จะเริ่มแบบเอ้ยต่างคนต่างดูแลลูกทีมของตัวเองแล้วก็ปกป้องแบบไม่ให้ใครมาอะไรได้มันก็ทำให้แบบบางครั้งบางทีคำแนะนำหรืออะไรที่ดีที่ทำให้เรา improve ได้เนี่ยก็ไม่ improve เพราะเราแบบจะบล็อกจะป้องกันไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมาพูดเดี๋ยวน้องจะเสียใจเดี๋ยวจะเสียความรู้สึกอยากได้แตะนะอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับมันก็แบบจะไปในทิศทางนั้นซึ่งก็ทำให้แบบมันก็มีในมิติที่ดีแต่ว่ามันก็ทำให้เขาไม่โตแล้วไม่ได้เจอเหตุการณ์จริงอะนะครับบางทีมันก็ต้องยอมส่งเฮ้ยไปหน้างานไปอยู่กับลูกค้าบ้างไปโดนลูกค้าด่าบ้างไปอะไรบ้างอะไรเงี้ยไปแบบสะบักสะบอม ได้ล้มได้อะไรบ้างไม่ใช่แบบไข่ในหินถูกไหมอันนี้คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2ที่แชร์ที่บอกว่าให้ let go คือ perfectionist aiming perfection นะครับก็คือการที่เราคาดหวังทุกอย่างต้อง perfect คือพอคุยกับหลายๆคนเราจะพบว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาไม่ดีมันแบบอยากให้มัน perfect ทำยังไงให้กระบวนการทุกอย่างมันเป๊ะแบบประเมิน estimate point วางแผน deploy ไม่อยากให้มันแบบมี room แบบทุกอย่างมันจะได้deploy ได้วันนี้คือแบบพยายามคาดหวังว่าทุกอย่างมันต้อง perfectly วางขบวนการล็อกขบวนการวางกติกาต่างๆให้มันแบบ perfect แต่พอเราคาดหวังว่าทุกอย่างมันต้อง perfect เนี่ยมันทำให้มันไม่มี room สำหรับความยืดหยุ่นเลยคือมันเป็น2คำที่มันแบบมันไปลำบากพอเราวางทุกอย่างเป็น step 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 หมดแล้วเนี่ยความยืดหยุ่นมันจะไม่มีแล้วเพราะเราจะเริ่ม lock in ทุกอย่างแล้วเราจะเริ่มกลัวมากอะไรเล็กอะไรน้อยมาเนี่ยมันจะเครียดมากถ้ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเป็นเพราะเราคาดหวังมันต้อง perfect เราจะรู้สึก fail มากแบบ estimate มันเพี้ยนหรือเรา deploy แล้วมันมี bug ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้คือแน่นอนเราคาดหวัง the best possible แต่ว่าถ้าเราวางแบบอยากให้มันทุกอย่างมันออกมา perfect เป๊ะๆเนี่ยหรือเราคิดว่าเราจะถูกได้ตลอดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงแล้วมันทำให้ทุกคนเครียดแล้วมันขาดความยืดหยุ่นเพราะเราจะเริ่มวาง process เริ่มเผื่อเวลาเริ่มนู่นนี่นั่นโน่น buffering อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้มันกลายเป็นแบบทุกอย่างมันก็จะช้าทุกอย่างมันก็จะยิ่งแบบบางครั้งอะโฟกัสหรือทะเลาะกันมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ดูที่ outcome ละแต่ดูที่แบบ process ดูที่แบบอะไรต่างๆที่แบบแบบไม่ให้ฉันผิดหรือว่ามีปัญหาหรือทำยังไงแบบฉันถูกต้อง 100% นะครับแล้วพอเราคาดหวัง perfection เนี่ยเราจะคาดหวังทุกคน perfection กับด้วยทำไมข้อมูลมาไม่ครบทำไมดีไซน์วางไม่ครบทำไม ไอ้เคสนี้เขาไม่คิดมาเราก็คิดว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องมาให้ครบไหม perfect ดิเนี่ยฉันทำงานต่อไม่ได้เพราะว่าคนอื่นมาไม่ perfect แต่เราก็ลืมไปว่าตัวเราเองเนี่ยบางทีเราก็ตกหล่นบางทีเราก็ไม่ได้ 100%เวลาเราเขียนโปรแกรมเรา deploy ออกมามันก็ใช่ว่าแบบมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่มี bug เลยด้วยซ้ำที่มันจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นมันมีหลายมิติมากๆการที่เราเห็นอกเห็นใจและเราเข้าใจกับ imperfection แล้วอยู่กับความไม่ perfect ของทั้งของตัวเองและของผู้อื่นได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้นเราต้อง let go ที่เราจะ aim for perfection และอย่างสุดท้ายที่สำคัญเหมือนกันที่ได้แนะนำทีมให้ let go ก็คือ be a hero let go ซะคือพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยการที่เขาประสบความสำเร็จถึงจุดนี้แล้วก็อาจจะได้รับการโปรโมทเข้ามาเป็น lead หรือว่าเป็นผู้นำเนี่ยคือว่าเขาได้เล่นบทบาทฮีโร่แบบว่าได้รับการไว้วางใจได้รับการตบมือได้รับการชื่นชมได้รับแบบเวลาเขาเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาคือเป็นพี่ใหญ่อะเราได้ทำหน้าที่เข้าไป save the day ขี่ม้าขาวมาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็แบบเรารู้สึกภาคภูมิใจนี่ไงเราคือคนที่แบบเราเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับทุกๆคนนะทุกคนแบบอาจจะมาปรึกษาเราเรื่องนี้นะเราเป็นแบบลัทธิที่แบบมี follower ที่แบบเนี่ยทุกคนแบบฟังตามเราอะไรก็แล้วแต่แล้วแบบเวลามีปัญหาเราก็แบบกระโจนเข้าไปช่วยเขาแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเราก็จะพยายามแบบเล่นบทบาทเป็นฮีโร่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบนี่ไงฉันทำได้นะฉันถึงอยู่ตรงนี้ไงแต่พอเราเล่นบทบาทนี้เกินไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทุกคนจะเริ่มคาดหวังอ๋ออันนี้คือหน้าที่ของ lead อ๋อปัญหานี้เอ้ยนี่ไงต้องให้ lead ลูกค้าแบบนี้เอ้ยงั้นเดี๋ยวเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของพี่เขาก็คือทุกคนจะเริ่มอยู่อ๋อนี่ไงหรือทุกคนจะแบบไม่ได้ step up ขึ้นมาพอรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวมีคนมาช่วยเดี๋ยวมีคนมาทำให้แบบไม่ได้ growth กลายเป็นว่าคาดหวัง expectation จริงๆแล้วแบบ lead เองอาจจะคาดหวังว่าเนี่ยฉันทำให้ดูนะเธอจะได้ทำตามอันนั้นก็ดีนะแต่ว่าบางทีเขาคิดว่าอ้าวอันนี้เป็นหน้าที่ของพี่มั้งไม่ใช่หน้าที่ของฉันสงสัยอันนี้ต้องให้พี่ทำเพราะว่าฉันทำไม่ได้เขามองอย่างนั้นแทนเราก็นึกว่าเราทำเป็นตัวอย่างเรื่อยๆแล้วเขาจะทำสักทีสุดท้ายเขาไม่ได้ทำสักทีเพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องทำเพราะฉะนั้นมันมีหลายมิติมากแล้วก็พอเราเล่นแบบนี้เนี่ยทำให้กลายเป็นว่าเราบางครั้งเหมือนเราเป็นสไปเดอร์แมนอ่ะแล้วเราก็มัวแต่แบบเข้าไปแก้นู่นแก้ดีแก้นั่นเรามัวแต่ดับไฟเต็มไปหมดเลยนะครับประชาชนเองก็ดับไฟเองไม่ได้ทำอะไรเองไม่ได้เราไม่ได้ขึ้นมาดูภาพใหญ่หรือว่าเริ่มมาดู process หรือว่าเริ่มมาทำหน้าที่ที่จริงๆแล้วอ่ะทำยังไงให้คนอื่นเขาขึ้นมากลายเป็นฮีโร่ทำยังไงที่เราจะ build empower คนมาช่วยเหลือเรา เพราะเวลาเรากลายเป็นฮีโร่เราเด่นอยู่คนเดียวแต่เราไม่ได้แบบฝึกฝนหรืออาจจะไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากเท่าที่ควรก็เป็นไปได้ หรือทุกคนอาจจะอยู่ในภาวะแบบ comfort state เพราะรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมีพี่ใหญ่ดูแลฉันเองหมดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วใน3ประเด็นมันก็เป็นประเด็นที่มี3อย่างนี้เนี่ยทำให้เป็น leader ที่ดีได้แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จมากๆในการทำงานก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วตั้งใจตามหัวข้อ lead by letting go คือรอบนี้มันเป็น leadership แบบ invert leadership นิดนึงคือแบบจริงๆแล้วเราพบว่าบางครั้งมันไปขั้วหนึ่งมากเกินไปแล้วเราอยากจะดึงทุกคนแบบมาสำรวจอีกขั้วหนึ่งหรือแบบเหรียญอีกด้านหนึ่งบ้างอะไรแบบนี้แล้วบางทีแบบตอนนั้นก็เลยแชร์ไปแล้วอยากแชร์ทุกคนฟัง EP นี้ด้วยว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันแย่หรือมันดีเสมอไปนะหรือแบบวิธีที่กำลังแชร์อยู่ไม่ได้บอกว่ามันต้องทำหรือมันดี อาจจะมีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยก็ได้ที่อาจจะแบบยังเด็กอยู่มากอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อว่าจากประสบการณ์ที่แบบไปดูงานมาหลายที่พบว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีวิธีการทำงานแบบเดียวที่มันต้อง success หรือวิธีการ run องค์กรแบบเดียวที่ต้อง success ที่ไปเห็นหลายๆองค์กรที่ run แบบ totally flat organization แล้วประสบความสำเร็จมากมายก็ได้เพราะนั้นมันมีรูปแบบความสำเร็จหลากหลายวิธีมากหรือความเป็นผู้นำในหลากหลายวิธีมาก ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นแบบ one size fit all approach ตีก็เชื่อว่าอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นแบบวิธีที่ตีเองอาจจะพยายามเริ่มกลับมา balance แล้วก็เริ่มโฟกัสจริงๆว่าเฮ้ยถ้าเราเริ่มบอกว่าจริงๆแล้วเราอยากให้องค์กรแบบ flat มากขึ้น self driven มากยิ่งขึ้น self manage มากยิ่งขึ้น งั้นกลไกต่างๆ หรือวิธีการที่เรา lead มันสอดคล้องในทิศทางนั้นหรือเปล่า มันอยู่ที่ตรงนี้มากกว่าว่าเราอยากให้องค์กรเป็นแบบไหน จริงๆแล้ว lead by letting go หรือว่าคอนเซปต์ของการ leadership ในรูปแบบนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นรูปแบบที่เรากำลังเริ่ม drive องค์กรในรูปแบบ self manage self driven ยังไงได้บ้างคือพูดง่ายคือให้องค์กรแบบเฮ้ยทุกคนต่างขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยตัวของเขาเอง ทุกคน manage ของตัวเอง ทุกคนมีหน้าที่เป็น lead พาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็กึ่งกึ่ง flat organization นิดหนึ่งที่แบบทำยังไงองค์กรมัน more flat เนาะในเคสของตีเองอะไรประมาณอย่างนี้ ก็เลยแชร์เนื้อหาประมาณแบบนี้ไปที่คิดว่าแบบมันดูน่าสนใจ แล้วก็ตีเองก็แบบเพิ่งซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมา ซึ่งจริงๆมันก็เป็นหนังสือที่เก่าแก่มามากแล้วล่ะนะครับชื่อว่า Good to Great นะครับก็เป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องปรัชญา philosophy ที่เขาไปดูแบบบริษัทต่างๆนะครับในอเมริกาอะไรเงี้ยว่าคอนเซ็ปต์ของเขาคือประมาณว่าพวกบริษัทที่แบบดีอ่ะเขาทำยังไงให้กลายเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมได้ มันมีปัจจัยอะไรที่พาไปให้บริษัทเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าเป็นธีมที่น่าสนใจมากก็เลยเอามาแชร์แล้วก็หยิบคอนเทนต์หนึ่งของหนังสือเล่มนี้เขาพูดประมาณว่า good is the enemy of great อันนี้ตีเองก็ชอบมากๆ ก็เลยเอามาแชร์กับทุกคนเขาบอกว่าไอ้สิ่งที่เราดีพอมันเป็นศัตรูของความยอดเยี่ยม คือเมื่อไหร่ถึงจุดหนึ่งเราจะพูดกับตัวเอง ถ้าเกิดเราพูดกับตัวเองก็ทำได้ดีอยู่แล้วนี่ ก็ทำให้เราไม่รู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะมันต้องพัฒนา หรือมันต้องไปไหนต่อหรือมันก็ดีอยู่แล้วไงอันนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ก็ทำให้แบบเราอาจจะหยุดอยู่ที่ตรงนั้น แต่การที่ยอดเยี่ยมได้เนี่ยมันก็ต้องทะลุคำว่าดี มันก็ต้องถามว่าแล้วเราจะทำยังไงให้มันดีกว่านี้ได้ มันจะไปจุดยังไงให้มันยอดเยี่ยม เพราะหลาย ๆ ครั้งเวลาเราทำงานหรือเราอะไรก็แล้วแต่เราอาจจะบอกกับตัวเองว่าก็ฉันก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะ ฉันทำได้เต็มที่อยู่แล้วนะมันก็ออกมาดีอยู่แล้วนี่ แล้วเราก็อาจจะหยุดอยู่แค่นี้ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าไอ้ความคิดชุดเหล่านี้มันก็ดีนะ แต่มันแค่ทำให้เราแบบไปอยู่ในจุดที่มันยอดเยี่ยมมากกว่านี้อาจจะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคอนเซปต์ที่ปลุกระดมทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย ถ้าเราพูดแบบนี้เนี่ยอยู่เรื่อยๆบ่อยแค่ไหน แล้วมันอาจจะทำให้เราฉุดรั้งเราให้เราแบบไม่ได้ไป ในเฟสถัดไปเราก็หยิบอีกเนื้อหาหนึ่งมาจริงแล้วหยิบมา3เนื้อหาเหมือนกันนะครับเลข3คิดว่าจำง่ายดีใช่ไหมจากหนังสือ Good to Great อันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2เนี่ยก็มีคอนเซ็ปต์หนึ่งที่รู้สึกว่าก็แหวกแนวดีก็ชอบนะตามเทรนด์ของคอร์สนี้ก็คือ first who then what นะครับเขาบอกว่า people เนี่ย before strategy นะคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเฮ้ยเราต้องคิดถึง strategy ก่อนองค์กรจะไปยังไงอะไรยังไงแล้วเราค่อยเดินหน้าว่าจะหาคนหาอะไรมาอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเฮ้ยเคสนี้เนี่ย get the right people first and then set the right strategy เอาคนที่ใช่เข้ามาก่อนแล้วจากนั้นค่อย set strategy ที่ใช่นะครับก็ยกตัวอย่างมาถึงรถบัสเนี่ยมันสำคัญว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราจะเอาใครเข้ามาในรถบัสและคนที่อยู่ในรถบัสเนี่ยแต่ละคนควรจะนั่งอยู่ตรงไหนเพราะเขาบอกว่าต่อให้คุณรู้ direction มี strategy ที่ดีรู้ว่า direction ที่จะไปที่ไหนแต่คุณมีคนที่ไม่ใช่อ่ะคุณก็ไม่มีทางที่จะเป็น great company ป่ะใช่ไหมเพราะว่าคุณไม่มีคนที่มันใช่ไงนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าคุณต้องเอาคนที่ใช่ขึ้นรถบัส People Lead ของตีดีมากเลยเขาก็ถามเลยนะครับเขาถามว่าอะไรรู้ไหมเขาถามว่าแล้วเราจะรู้ยังไงว่าใครคือคนที่ใช่เป็นคำถามที่ดีมากเลยนั่นน่ะสิแล้วก็หัวข้อที่3เขาบอกว่า culture of discipline นะครับก็อันนี้ก็ดีมากคือเขาบอกว่า ingredient ที่สำคัญเนี่ยที่จะทำให้ good to great ได้คือ discipline ความมีวินัยเนี่ยมันก็จะมีผลแหละนะครับว่าความสม่ำเสมอการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะมีผลนะครับอันนี้ติเองก็เห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับเพราะมันต้องอาศัยความมีวินัยมากๆที่เราแบบอยากจะ push ตัวเองอยากจะแบบก้าวข้าม limit ตัวเองคือสุดท้ายแล้วอ่ะการที่มันจะไป great ได้อ่ะมันต้องก้าวข้าม comfort zone ของตัวเองถูกไหมถ้าวันนี้เราแบบชินเราวิ่งอยู่เท่าเนี้ยเราก็วิ่งอยู่ในแบบ comfort area เราอาจจะวิ่งอยู่ใน pace 7 นาทีต่อกิโลฉันก็ทำได้อย่างนี้ฉันมั่นใจแต่พอบอกว่าเฮ้ยไปวิ่ง6นาทีสิ5นาทีครึ่งเราก็ฉันวิ่ง7ฉันก็ว่าดีอยู่แล้วนะแต่จะไป great ได้มันต้องอาศัยวินัยอาศัยความทะเยอทะยานอาศัยหลายๆมิติที่แบบจะ push ตัวเองไปถึงจุดนั้นแล้วแบบเริ่มวิ่งที่ pace ที่6 pace ที่5ได้ก็เป็นเนื้อหาที่แชร์ไปเนาะจริงๆแล้วถ้าแบบใครคิดอะไรอย่างไรก็แชร์กันได้นะครับที่อาจจะไปเร็วมากแล้วก็หยิบอีกเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งมาก็คือเป็นเรื่องแบบที่ชอบคำนิยามของ Agile Leadership บ้างคือด้วยการที่เราเป็นองค์กรที่ทำ Product เราทำงานรูปแบบ Agile Methodology แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยหลักการ Agile มันก็น่าจะสนใจนะในมุมมอง Leadership อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไป search แล้วก็เจอความหมายที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยโดนว่ะนี่แหละคือแบบ Leadership ที่เราอยากจะให้คำนิยามในบริบทของ Lead by Letting Go นะเขาบอกอย่างนี้เลยเขาบอกว่า Agile Leadership เนี่ย is about building a high performance team or organization that applies agile principles in its processes, structures, and people development activities to increase competitiveness อันนี้ใช่เลยนะครับก็เขาบอก Agile Leadership เนี่ยมันเกี่ยวกับการสร้าง High Performance Team หรือองค์กรโดยใช้หลักการของ Agile ในขบวนการโครงสร้างและการพัฒนาผู้คนกิจกรรมเพื่อ เพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะครับมันไม่ใช่แบบเอ้ยไปการดูแลลูกน้องเอาให้พนักงานเอาให้ลูกน้องทีมงานเรา happy ให้ทุกคนมีความสุขไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของการ build high performance team ใช้ agile processes apply การใช้ agile processes ต่างๆ และ people development activities เพื่อสร้าง competitiveness รู้สึกว่าโดนใจกับเนื้อหาตรงนี้มาก แล้วก็มีแชร์มันก็จะมี agile principles ต่างๆ ที่มาใช้กับ leadership ได้นะครับ ตอนนั้นก็หยิบมาประมาณ 4 principles นะครับที่มาแชร์เรารู้สึกว่าอันนี้remind ว่าหน้าที่ผู้นำทำอะไรกันแน่ เพราะบางครั้งเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยเฮ้ยมันตกหล่นแล้วมันหายไปจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นเวิร์กช็อป1วัน แล้วก็เนื้อหามันแน่นมาก วันนี้คง cover ไม่หมดนะครับใน EP นี้นะครับผมแล้วก็หยิบเนื้อหาอย่างหนึ่งมา ก็แบบอันนี้เป็นเนื้อหาที่ติชอบมากอยู่แล้วด้วย แล้วก็เอามาเสริมก็คือจากหนังสือ No Rules Rules เขียนโดย co-founder ของตัว Netflix ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเจ๋งดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็หยิบมา 3 ประเด็นเหมือนกัน องค์ประกอบ 3 ประเด็นเนาะที่เป็นองค์ประกอบสำคัญละกันนะครับที่พูดถึงในหนังสือนะครับเรารู้สึกว่าเอ้ยมันโดนมันเหมาะสำหรับ topic นี้ อันดับแรกก็คือ building talent density สร้างทัพ high performers คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสุดท้ายแล้ว ก็น่าจะสอดคล้องกับคำถามว่าเอ้ยคนที่ใช่ ถ้าวันนี้เราบอกว่าเราอยากจะสร้าง high performance team เราจะทำยังไงที่เราจะ build talent density ในองค์กรของเรา 2 increase candor อันนี้ก็เห็นด้วยเลยว่าเฮ้ยทำยังไงได้บ้างเรื่องของการสื่อสารตรงไปตรงมาในการทำงาน มันต้องมี feedback มันต้องมีความโปร่งใสในการทำงานเรื่องของ feedback circle อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 reduce control อันนี้ก็ตอบธีมแต่มันปิดด้วยแบบ nicely lead by letting go คือลดการควบคุมลง หน้าที่ของ lead วันนี้ต้อง empower ต้องโค้ชเราไม่ใช่คนที่คอยควบคุมทุกอย่าง ต้องเริ่มให้เขาไปผจญภัยเองทำอะไรเอง ไม่ใช่คอยป้องกัน คอยเป็นฮีโร่คอยนู่นนี่นั่นโน่นนะครับ เรามีหน้าที่แค่แบบช่วยไกด์ช่วยเป็น mentor เป็นโค้ชแล้วก็ผลักดันทุกคนนะครับ เหมือนแบบทุกคนยังวิ่งอยู่ pace 7ทำยังไงทุกคนไปวิ่ง pace 6 pace 5ไม่ใช่เราอะไปวิ่ง pace 5แล้วก็ไม่เป็นไรเขาวิ่งอยู่ pace 6 pace 7เพราะเขามองว่าเราเป็นหัวหน้าไงโอเคเราก็ต้องวิ่งได้ดีกว่า ไม่ใช่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ mindset เรื่องของอะไรตรงนี้ก็รู้สึกว่ามีแชร์ไปเยอะมากอย่างเงี้ยครับรวมถึงคอนเซปต์แบบแหวกแนวบอกว่าวันนี้เราต้อง embrace uncertainty นะความไม่แน่นอนต้องเปิดรับมัน เห็นปะความไม่แน่นอนมาตรงข้ามกับ aiming for perfection เราคาดหวังเราอยากจะรู้ทุกอย่าง ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตาม step แต่เนี่ยเราต้องยอมรับกับจัดการกับความไม่แน่นอนได้ แล้วมันจะสุดยอดมากเรื่องของแบบว่าเราจะจัดการของความไม่แน่นอนยังไง แล้วมันก็จะทำให้เราไปอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ทิ้งความธรรมดา แล้วดิเชื่อว่า leadership ที่เจ๋งๆเนี่ยคือเขาพร้อมเผชิญหน้า เหมือนกับที่ lead ของที่คนหนึ่งแชร์ว่าเหมือนโดดลงเข้าไปอ่ะในเหวอย่างเงี้ยโดดลงไปเลยเนี่ยมันไม่รู้ว่าอะไรมันจะอยู่ในแบบหลังจากที่เราโดดลงไป นี่แหละคือแบบ embrace uncertainty เราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เรารู้ว่ามันจะทำให้เราเติบโตแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็มีอีกเนื้อหาหนึ่งปิดท้ายแล้วละกันเป็นเนื้อหาที่แบบพอเอามาแชร์ในเนี้ยแล้วก็ทุกคนโดนมากครับก็คือหยิบมาจากหนังสือของ Steven นะครับ Covey นะครับผม Seven Habits แชร์เรื่องของ Circle of Control คือก็หยิบมาว่าเนี่ย3 Circle นะมันมี Circle of Control Circle of Influence แล้วก็ Circle of Concern Circle of Control เนี่ยก็คือสิ่งที่เราควบคุมได้เราลองดูสิมีอะไรบ้างในที่ทำงาน Circle of Influence สิ่งที่เราไม่ได้ควบคุมได้แต่เราสามารถมีโอกาสที่โน้มน้าวผลลัพธ์ของมันได้นะครับเราสามารถสร้างแบบอะไรบ้างที่เราคิดว่าเฮ้ยเราสามารถโน้มน้าวผลลัพธ์ของมันมีอะไรบ้างนะครับแม้เราไม่ได้ควบคุมตรงโดยตรงแล้วอีก Circle หนึ่งเนี่ยคือ Circle of Concern มีอะไรบ้างที่เรามันเป็นความกังวลที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย หรือไม่สามารถโน้มน้าวการเปลี่ยนแปลงได้มันอาจจะแบบเป็นดินฟ้าลมอากาศสภาวะอากาศหรือแบบสภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ก็ให้ทุกคนคิดว่าวันนี้ในการทำงานของเราเราจัดอะไรอยู่ในแต่ละ circle บ้างแต่ถ้ามีอะไรเร็วๆก็คือว่ามันอยู่ที่มุมมองนะถ้าเราสังเกตว่าถ้าเราเขียนแล้วแล้วเรามีสิ่งอยู่ใน Circle of Control Zone เยอะมากมันแสดงถึง2เรื่องด้วยกันคือแสดงว่าเราอยู่ใน mindset ที่เราคิดแต่สิ่งที่เรากังวลเนี่ยมันจะเป็น mindset ที่ทำให้เราไปไหนไม่ได้เพราะเราจะรู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเราจะโฟกัสแต่ตรงนี้พอเราโฟกัสแต่ตรงนี้เนี่ยทำให้การที่เราจะแบบเดินหน้าต่อแทบเป็นไปไม่ได้เพราะเราอยู่แต่ concern แต่กลับกันคนที่สามารถโฟกัสและอยู่กับสิ่งที่เขา control และ influence ได้เนี่ยมันจะลด circle of concern ลงเพราะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรกำหนดชะตากรรมของชีวิตหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆได้เพราะเขาจะเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วหลายเรื่องเขา influence ได้ผมยกตัวอย่างอย่างทีมขายอย่างเงี้ยนะครับ sales lead เขาก็มาแชร์กับผมเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะเขาจะวางคู่แข่งเป็น concern แต่เขาพบว่าจริงๆแล้วคู่แข่งมันอยู่ influence เขาเองอ่ะสิ่งที่เขาทำวันนี้เขาก็สามารถ influence คู่แข่งได้นี่ก็บอกใช่วันนี้บริษัทเราเนี่ย influence คู่แข่งแบบไม่น่าเชื่ออย่างที่เราไม่ได้คิดมาก่อนนะครับเพราะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยนะครับมันอยู่ที่มุมมองแล้วยิ่งเราโฟกัสที่ influence เท่าไหร่แล้วเราเริ่ม action ตรงนั้นนะเราจะเริ่มเห็นว่าเราสามารถขยับอะไรได้มากกว่าที่เราคิดและเราจะเริ่มโฟกัสในการหาทางออกในการหา solution มากกว่าจะโฟกัสแต่สิ่งที่เราทำไม่ได้แต่เราจะกลับมาโฟกัสสิ่งที่เราทำได้และสิ่งที่เราสามารถโน้มน้าวเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เพราะหลายๆคนน่ะโฟกัสแค่สิ่งที่เราควบคุมได้แต่เราไม่ได้โฟกัสว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเราสามารถโน้มน้าวอะไรได้บ้างแค่ไหนพอเรากลับมาโฟกัสตรงนี้เราจะพบว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราทำอะไรได้มากกว่าที่เรา คิดไว้ก็เป็นไปได้นะครับหอมปากหอมคอรู้สึกว่า EP นี้อาจจะใช้เวลาเยอะมากก็ไม่รู้เหมือนกันฟังแล้วเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคิดอย่างไรกับอะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวใน EP นี้เล่าสู่กันฟังแล้วก็แชร์กันได้นะครับก็ผมเองก็ยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบมีอะไรให้ค้นหาแล้วก็ให้ได้ลองกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์ Subscribe Follow The Nerd Learner กันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.